Switch Axe ก็เป็นอาวุธที่มี Phial อยู่หลากหลายประเภทด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้คนที่เพิ่งจับ Switch Axe ใหม่ๆ อาจจะงงกันไปตามๆกันได้ ผมขออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ Power Phial เป็น Phial ที่สามารถทำ damage แบบ raw ได้สูงที่สุด แต่ว่าเราจะเก็บ Aim State ได้ช้ามากๆ Phial นี้เหมาะกับการล่าทุกรูปแบบนะครับ Element Phial จะเป็น Phial ที่สามารถทำ damage แบบ Elemental ได้สูงที่สุด และเราสามารถเก็บ Aim State ได้เร็วมากๆ Phial นี้จะเหมาะกับการล่าพวก monster ที่มี Hit Zone ธาตุเยอะๆครับ Poison Phial จะเป็น Phial ที่สามารถทำให้ monster ติดสถานะพิษได้ Paralysis Phial จะเป็น Phial ที่สามารถทำให้ monster ติดสถานะชาได้ Exhaust Phial จะเป็น Phial ที่สามารถทำให้ monster ติดสถานะหมดแรง พร้อมกันนั้นก็ยังสามารถ stun monster ได้อีกด้วย ในกรณีที่เราย้ำที่หัวของ monster นะครับ สุดท้าย Dragon Phial ก็จะเป็น Phial ที่สามารถทำ damage ออกมาเป็นธาตุมังกรได้ เหมาะกับการล่า monster ที่มี hit zone ธาตุมังกรเยอะๆนะครับ พอได้รู้จักกับ Phial แบบนี้ หลายๆคนก็น่าจะเกิดข้อสงสัยแล้วว่า แล้วอาวุธ Artian Paralysis ที่มี Power Phial ต่างกับ Paralysis Phial ยังไง คำตอบก็คือมันจะต่างกันตรงที่อาวุธ Artian จะมี Paralysis ติดอยู่ที่อาวุธครับทำให้ไม่ว่าเราจะโจมตีแบบไหน มันก็ล้วนจะออกมาเป็นการโจมตีแบบที่ติด Paralysis ด้วยกันทั้งหมดเลย กลับกัน Switch Axe ที่เป็น Paralysis Phial ก็จะมีการโจมตีที่ติดสถานะ Paralysis เฉพาะตอนที่ใช้โหมดดาบเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับกรณีของ Element Phial ที่เป็นธาตุมังกรกับ Dragon Phial นั่นเอง